สวัสดีครับ เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมครับ สำหรับทริปกระบี่ภาคบ่ายของวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะ ทางทีมของ เอส เอ็ม ซี อาร์ ดี Fresh Plus นะครับ ได้เดินทางมาถึงสุสานหอย สี่สิบห้า ล้านปีที่แหลมโพนะครับ เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวตามเข้าไปนะครับว่าบริเวณสุสานหอยแห่งนี้จะมีเรื่องราวลึกลับเกี่ยวกับหอยหอยยังไง เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำนะครับ ในรายละเอียดต่างๆนะฮะว่าที่นี่น่าสนใจและมีความมหัศจรรย์มากน้อยเพียงใดนะครับ นี่เป็นโมเดลนะฮะ
นี่วันแรกนะ ถ้าสองสามวันก็สนิทกัน
ครับ บรรยากาศวันนี้เป็นใจครับ มืดครึ้มลมโชย แดดไม่ร้อนสักเท่าไหร่นะครับ
ตรงนี้เคยน้ำลึกนี่นะตรงนี้ฝั่งนี้
ฝั่งนี้น่าจะลึกนะฮะนะ ที่นี่จะมีกลุ่มของหินกระบี่ครับ เอฟ ซี ครับบรรยากาศสุดยอดมากเลยทีเดียวครับ เอฟ ซี ฮะค่อยๆเดินไปนะฮะก็มีทีมงานจากหลายส่วนนะฮะทั้งในส่วนของภาคใต้ที่เป็นเจ้าภาพนะครับ มาจากทางภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคอีสาน และภาคเหนือของเรานั่นเองครับ เอฟ ซี นะฮะทริปนี้ถือว่าเป็นทริปพิเศษนะครับ เป็นทริปพิเศษที่ทาง เอส เอ็ม ซี อาร์ ดี Fresh Plus นะฮะได้จัดทริปนี้สำหรับผู้นำทำสื่อนะฮะไม่เป็นไรครับ ค่อยค่อยชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันครับ เอฟ ซี ครับ
นี่ออฟฟิศตลอดเลย
สองชั่วโมงยังไงสามสิบนาที คนหนึ่งสามสิบนาทีกลับคนหนึ่งสองชั่วโมงกลับเนี่ยมันต้องทำอะไรพอดี เจ้านี้บอกสองชั่วโมงใช่ไหม
ใช่ครับ เอฟ ซี นี่คงจะเป็น อ่า
หอยขม
ไหนประเทศที่ไทยประเทศสุสานมีแค่นี้บ่
นี่นี่แค่นี้แหละเนี่ยเขามาดู คนต่างชาติเขามาดูเลยเหรอ
มาเบิ่งแค่นี้
มันเป็นหอยขมนะไม่ใช่หอยน้ำทะเลนะ มันจะมันเป็นหนองน้ำครับ
เมื่อก่อนมันเป็นหนองน้ำนะวะ
ครับผม
เมื่อก่อนเป็นน้ำ
มันไม่มันเป็นน้ำมันเป็นหนองน้ำนั่น
ทีนี้
ดูประวัติได้ครับผมอ่านประวัติ
น้ำน้ำน้ำเค็มมาอมมันก็เลยตายก็เลยเป็น
ครับ มันไม่ใช่น้ำทะเลนะไม่ใช่หอยทะเลนะ
<laughs> หลวงหลวงหลวงพี่จะไม่มีสมาธิแล้วถูกเตือนอยู่ตลอดเวลาเลย
พี่สินขาดสินขาด
ไม่ขาดครับไม่ขาดครับ
คุณเอบอกไม่อยากเจอพี่รถเลย
<laughs>
แซวจังเลย
แล้ว แล้วมีเจ้าหน้าที่คนไหนฮะที่จะอธิบาย หรือว่ายังไงอธิบายไปเรื่อยๆ อ่าโอเคครับ อธิบายไปเรื่อยๆ โอเคครับบรรยากาศอ้าว สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่มาสุสานหอยนะที่เราเหยียบอยู่เป็นหอยหมดเลยนะ
สุ เป็น
นะครับเป็นหอยเจ็ดสิบห้าล้านปี
เป็นหอยทั้งหมดเลย ก็เป็นภาพบรรยากาศนะฮะของแหลมโพ ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสุสานหอย สี่สิบห้า ล้านปีนะครับ อันนี้ก็เป็นสาวสวยจากมหานครล้านนาครับ สุดยอดสุดยอดครับ ลมโชยลมโชยฮะมีน้องๆเยาวชนนะฮะ แวะเข้ามาทัศนศึกษา นะฮะ ศึกษาเรื่องราวของธรรมชาตินะครับ
โอ้สวยสวยสวยเกาะเกาะสวย
โอเคครับ เอฟ ซี เดี๋ยวยังไงก็จะค่อยๆเก็บเป็นภาพ อ่านิ่งประกอบ นะฮะ ประกอบคลิปนี้สำหรับบ่ายที่สุสานหอย สี่สิบห้า ล้านปี ซึ่งเป็นถ้าเป็นข้อมูลเดิมนี่จะ เจ็ดสิบห้า ล้านปีครับ เอฟ ซี ครับแต่หลังจากที่ได้มีการ รวบรวมข้อมูลแล้วก็ประมวลผลด้านต่างๆก็มีข้อสรุปว่าสุสานหอยแห่งนี้มีอายุอยู่ที่ที่ สี่สิบห้า ล้านปีครับ เอฟ ซี ครับ
กลับโรงแรมเลยครับ ตอนนี้ สุสานหอยเจ็ดสิบห้าล้านปี นะครับแล้วก็จากนั้น ตัวหัวหน้าทีมก็บอกว่าให้กลับเข้าพัก
ครับ เอฟ ซี อ่า บรรยากาศตรงสุสานหอยแห่งนี้แหลมโพตรงนี้ของกระบี่นี่นะครับคนที่จะให้รายละเอียดดีที่สุดสำหรับชั่วโมงนี้ก็คงจะรบกวน พี่มัคคุเทศก์นะฮะที่ นำเที่ยวกับทีมของ เอส เอ็ม ซี อาร์ ดี เพชรพัฒน์นะฮะรบกวนพี่แนะนำตัวแล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนของสุสานหอยได้เลยครับ
โอเคครับก็สวัสดีครับ เอ็กซ์ เอ็ม ซี ทุกท่านนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่จังหวัดกระบี่นะครับตอนนี้เรามาอยู่ณที่นี้เราเรียกว่าสุสานหอยเจ็ดสิบห้าล้านปีนะครับ
ครับ ครับ อ่า
ดิสเครดิตตรงมาตรงนี้นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าหลังจากที่
ครับ
เข้ามาสำรวจแล้วก็ให้ข้อมูลในส่วนตรงนี้ว่าเหลืออยู่ที่สี่สิบห้าล้านปี
อืม อ๋อครับผม
นะครับ ตอนนี้แผ่นพื้นที่เรา
ที่เราเหยียบตรงนี้วันนี้ที่เราเดินตรงนี้นะฮะ
เดินอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นี่คือหอยทั้งหมดเลยครับ
อ๋อเหรอฮะ
ที่เป็นฟอสซิลที่ทับถมกันมา
อื ม
สี่สิบห้าล้านปีนะครับ
สี่สิบห้าล้านปีเหลือให้เราเห็นตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ ทั้งหมดเลยนะครับมองไปรอบๆฝั่งนี้นะครับ
อือฮึ
ทีนี้จะเป็นเป็นแผ่นพื้นที่มีหอยทับถมกันแล้วก็
อ๋อ ฮ่าฮ่าฮ่า
หอยที่อยู่ในโซนนี้นะครับ
ครับ
เป็นเป็นหอยขมครับเป็นหอยน้ำจืดตัวเล็กๆนะครับ
หอยขมหอยน้ำจืด เอฟ ซี คงจะนึกภาพออกนะฮะว่าหอยขมที่เรามาใช้แกงนะฮะแกงกะทิหรือแกงอะไรประมาณอย่างนั้นนะฮะนั่นแหละฮะที่นี่เป็นฟอสซิลของหอยขมน้ำจืด
ใช่ครับ หอยน้ำจืดใช่ครับ
ตัวเล็กๆแต่ก่อนหมายความว่าสภาพ สี่สิบห้า ล้านปีก่อนเนี่ยที่นี่จะเป็นหนองน้ำเป็นแหล่งน้ำจืด
ถูกต้องครับนั่นคือการสันนิษฐาน
โอเคครับ อือฮึ
ว่าตรงนี้เดิมทีเมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็น พื้นแผ่นดินมาก่อนและก็อาจจะเกิดเพราะว่าตอนที่แผ่นดินไหวนะครับเกิดการเขยื้อนของเปลือกโลก
อืม ครับ ครับเปลือกโลกนะฮะ
นะครับแล้วก็ทำให้ณตรงนี้กลายเป็นทะเลนะครับ
อืม
แล้วก็ลึกลงไป
ครับ
ใน ใต้พื้นตรงนี้นะครับประมาณหนึ่งเมตรครึ่งเนี่ยนะครับก็จะมีหอยอยู่เต็มไปหมด
ฮ่าฮ่า ครับ อือฮึ อ๋อ
นะครับ แล้วก็ เราจะอยู่ห่างจากที่โซนนี้ไปไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ
ครับครับ
ออกไปประมาณสักห้ากิโล
ห้ากิโลที่เรามองเห็น
นะครับประมาณสักห้ากิโลใช่ครับ ตรงนั้นเป็นโรงไฟฟ้าถ่านหินลิกไนท์
อ๋อ อ๋อลิกไนท์ฐานลิกไนท์
ใช่ครับและก็บริเวณนี้ก็มีถ่านหินลิกไนท์อยู่ด้วย
อยู่อยู่ด้านล่าง
อยู่ด้านล่างครับครับ
อ๋อ
ซึ่งนี่ก็เป็นความอุดมสมบูรณ์ของจังหวัดกระบี่
ครับผมพูดถึงทรัพยากรธรรมชาติ
อ่า ใช่ครับ
นะฮะ
สุสานหอยกระบี่ก็มีคำขวัญอยู่นะครับว่า
ครับโอเคฮะได้เลยคำขวัญของกระบี่
คำขวัญของกระบี่ เมืองน่าอยู่ผู้คนน่ารัก
อืม
นะครับ และก็อีกคำขวัญหนึ่งก็คือถิ่นหอยเก่าเขาตะงานทานสวยรวยเกาะแหล่งเพาะปลูกปาล์ม
ครับ
หามหาดทรายใต้ทะเลสวยสดมรกตอันดามันสวรรค์เกาะพีพีนะครับนี่ก็คือคำขวัญของจังหวัดกระบี่ครับผม
ครับ ก็คงต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากพี่มัคคุเทศก์นะฮะที่ได้เพิ่มเติมและให้เห็นภาพว่าสุสานหอย ที่แหลมโพ ที่มีอายุถึง สี่สิบห้า ล้านปีแห่งนี้
ครับ
มีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรนะฮะก็
ขออนุญาตอีกนิดนึง
เอาได้เลยฮะ
ตรงนี้นะครับ
ครับ
สุสานหอยที่มีลักษณะแบบนี้นะครับมีทั้งหมดสามที่ในโลกใบนี้
อือฮึ
นะครับที่สำรวจพบ
ครับ
มีอยู่ที่อเมริกาที่รัฐเท็กซัสครับ
อืม
และก็มีอยู่ที่ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
และก็ที่กระบี่แห่งนี้ครับที่บ้านแหลมโพนะครับผมครับ
ที่ กระบี่ประเทศไทยของเราโอ้โหสุดยอดความมหัศจรรย์ตรงนี้ถือว่าเป็นความโชคดีนะฮะ
ครับ
<coughs> ความอุดมสมบูรณ์นะฮะทางทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่คู่กับคนกระบี่นะฮะคงขอขอบคุณพี่มัคคุเทศก์อีกครั้งหนึ่งนะฮะคงจะได้ร่วมทริปกันทั้งสามวัน
ครับผมครับ
ใช่ไหมหกเจ็ดแปดนะฮะขอบคุณมากครับพี่ครับคร
ใช่ครับใช่ ขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ
ับครับสวัสดีครับ ครับ เอฟ ซี นี้โซนนี้จะเป็นโซนขอ จำหน่ายของที่ระลึกนะฮะก็จะมีผลิตภัณฑ์จาก เปลือกหอยบ้างนะฮะมีกลุ่มของเสื้อผ้านะฮะ หลากหลายนะฮะสำหรับ นักท่องเที่ยวที่ ชื่นชอบและมีความสวยงามนะครับ <coughs> อืม น้องๆเยาวชนกำลังเลือก เครื่องประดับนะครับ เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวจะพาเดิน ชม
ไข่มุกแท้นะคะเลือกดูได้นะคะ ชมได้จ้าเข็มกัดอะไรก็มีนะคะ ต่างหูก็มีนะคะลูกค้าเข้ามาดูได้เลยนะคะ
อะไรก็แท้หมด เออนี่น่าสนมันมีสลบแล้วนะ นี่ไป นี่
เป็นยังไงครับ อืม ยังเป็นโซนของ ร้านจำหน่ายของที่ระลึกนะเป็นสินค้าที่ระลึกนะฮะ ตรงนี้ชื่อร้านมุกทองครับ เอฟ ซี ครับ หลากหลาย เป็น ของฝากครับ เอฟ ซี
อะไรอะกะปิ
กะปิอร่อยนะคะ ชิมดูก็ได้ค่ะ
แม่ค้ากำลังเชื้อเชิญนะครับ ให้ซื้อ กะปิ กระปุกละห้าสิบบาทครับ เอฟ ซี ครับ
โอ้ยมันไม่หนักหรอก
ครับ เอฟ ซี สำหรับคลิป ช่วงบ่ายของทริปกระบี่นะฮะ ไทยเที่ยวไทยนะฮะ มากับ เอส เอ็ม ซี อาร์ ดี Fresh Plus นะฮะขณะนี้ ทางคณะ ของ เอส เอ็ม ซี อาร์ ดี Fresh Plus ได้เข้าไปเที่ยวชมนะฮะได้ไปรับฟังคำบรรยายนะฮะ จากมัคคุเทศก์นะฮะพูดคุย ถึง สุสานหอยล้านปีนะฮะ ซึ่งเดิม บอกว่า สุสานหอยที่นี่เจ็ดสิบมีอายุถึง เจ็ดสิบห้า ล้านปี แต่จากมีการประมวลข้อมูลนะฮะจนมีความชัดเจนว่าที่นี่นะฮะ จะมีอายุ เพียง สี่สิบห้า ล้านปี ซึ่งเป็น อายุของฟอสซิลนะฮะที่ สามารถ เห็นด้วยตาเปล่าได้มีความชัดเจนนะฮะ กำลังพูดถึงเรื่องราวของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มีความอุดมสมบูรณ์ในอดีตจนถึงปัจจุบันซึ่งมีอายุถึง สี่สิบห้า ล้านปีครับ เอฟ ซี ครับ บรรยากาศสำหรับภาคบ่ายวันนี้นะฮะ ทางคณะของ เอส เอ็ม ซี อาร์ ดี เพชรพัฒน์คงต้องลา จาก แหลมโพนะเพื่อจะ เข้าที่พักนะครับหลังจากนั้นก็คงจะมีกิจกรรมยามเย็นอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับคลิปสั้นบ่ายๆทริปกระบี่บ่ายวันนี้คงต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ที่คอยให้กำลังใจนะฮะ และก็ ให้การ สนับสนุน อย่างดีตลอดมานะครับ แล้วก็ติดตามชมคลิปต่อไป ภายใต้บรรยากาศในไทยเที่ยวไทยทริปกระบี่ หกถึงแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ พบกัน คลิปช่วงเย็นครับ เอฟ ซี ครับ